สวัสดีค่ะทุกคน ซื้อศาลาไม้ไผ่ใหม่ แล้วก็รถก็ติดหล่ม อยู่ที่สวนค่ะทุกคน ศาลาน่านั่งมากค่ะ เหมาะสำหรับ <laughs> ตำส้มตำนอนกลางวันนู่นนะพ่อใหญ่ <laughs> นอนกลางวันนะคะทุกคน อันนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะหนึ่งหมื่นแล้วก็มีมีที่นั่งตรงนั้นใช่ไหมที่นั่งหกที่ แล้วก็สองฝั่ง ตรงพ่อใหญ่นั่งเนาะอ่าแกนั่งศาลาไม้ไผ่แก bamboo house บริษัท <laughs> นี่แกบ้านของคุณก็เลยว่าเดี๋ยวของเยริซ่าก็นั่งตรงนี้ค่ะ ทุกคนเนี่ย ด้านหลัง เดี๋ยวเยริซ่าจะพาไปดูนะคะ นู่นรถติดหล่มอยู่ทางโน้น เรียกอ่าไหนอ่ะ อยู่ฝั่งโน้นค่ะรถรถสีฟ้าๆนะคะ ทุกคน อันนี้ก็รอรถมาลากนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูบ้านเอ่อศาลาไม้ไผ่เนาะ แล้วก็บรรยากาศดีดีค่ะทุกคน เหมาะสำหรับกินส้มตำแล้วก็นอนกลางวันพักผ่อนหย่อนใจนะคะ นี่ค่ะทุกคนศาลาไม้ไผ่ ซุ้ม เขามาส่งวันนี้ค่ะ อันนี้ก็คือในราคาหนึ่งหมื่นบาท มีที่นั่งสองข้างแล้วก็มีที่เป็นโต๊ะเนาะ เราจะปิกนิกก็ได้ นอนกลางวันก็ได้ นั่งพักผ่อนหย่อนใจ <laughs> นุ่น บ้านไม้ไผ่พ่อใหญ่ อันนี้ก็คือเขาทำจากไม้ไผ่แข็งมากนะคะ ทุกคนเนี่ย คือดูดูเสาไม้ไผ่ นี่ให้ดูเสาไม้ไผ่ แล้วก็ แต่ยายลิซ่าก็ชอบนะคะ เดี๋ยวจะ พอมะละกอโตแล้วก็จะตำส้มตำอยู่ตรงนี้เลย ฝนก็จะมานะคะทุกคน แต่ถ้าไม่ไอ้นี่ ก็พอจะได้หลบฝนนะคะ ศาลาไม้ไผ่ของเรา แต่ส่วนใหญ่ร้านส้มตำเขาก็ใช้อันนี้นะคะ ที่ร้านอาหารที่แบบไอ้นี่เอ่อให้คนนั่งเนาะให้ลูกค้านั่งอ่ะประมาณนี้ค่ะทุกคน นั่งรอรถเอามาลากรถขึ้น <laughs> ติดลม ติดขี้โคลน นั่งได้หกคนค่ะทุกคนนอนก็ได้ <laughs> แต่ถ้าอยากนอนกลางวันอันนั้นที่นั่ง อันนี้โต๊ะของเรา โอ้ย ถ้าฝนมาก็ยังดีกว่า ไม่มีที่นั่งค่ะทุกคน บรรยากาศดีไหมคะ นี่ค่ะ สวนมะละกอกำลังติดลูกค่ะ เดี๋ยวพามาตำแล้วก็อะไรอ่ะเอ่อมะเขือ มะเขือแก่ก็เหลืองแล้ว แล้วทีนี้ก็เอามาปลูกใหม่ก็มี แต่ปลูกก็ไม่ได้กินดอกค่ะทุกคนไม่ได้ <laughs> ค่อยได้กินส้มตำเนาะแล้วก็ชะอมก็เอามาปลูก อยากปลูก แต่มะพร้าวไม่มีแล้ว ต้นเล็กๆ คนงานกินหมดแล้ว นั่งรอค่ะทุกคน อันนี้รถเขากำลังมา เพราะว่าดินถมใหม่เนาะถมไปเรื่อยๆ ถมเก่าก็มีแล้วก็ถมทับกันไปอีกที แล้วก็พอดินที่นี่ถ้าฝนตกลงมา มันก็จะนิ่ม soft เอา
กำลังมองหาเครื่อง พี โอ เอส
เอาโอ้ยเนาะถ้าไม่ทำวิดีโอก็ไม่เปิดค่ะทุกคน ถ้าทำวิดีโอก็เหมือนกับแข่งแข่งกัน ประมาณนี้คือไม่จะคาอุบแดไม่จะคำบริดีโอเคค่ะ ทุกคนพามาชมศาลาไม้ไผ่ของเรานะคะ สวยงามบรรยากาศดีดีค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ